นี่ชีวิตคนเรานะแต่ละมื้อแต่ละ day นะคือมันเหนื่อยเหนื่อยเนอะโอ้โหเรียกว่าทุกรอยปวดเนี่ยมีเรื่องราวจริงๆนะคือพอพูดคำนี้ก็ต้องนึกถึงนี้เลยนีโอบันพลาสเตอร์ยาบรรเทาปวดนะครับนี่อันนี้แบบขนาดเล็กนะคือตอนนี้เขาออกไปอีกสองขนาดแล้วนะแต่ขนาดเล็กแบบนี้ก็เวลาคุณปวดตามข้งตามข้อเนี่ยคุณก็ใช้ได้เลยนี่มันง่ายมากเลยนะคือฉีกออกมาปุ๊บเนี่ยข้างในนี่ขนาดเล็กนะนี่ เล็กอย่างนี้นะตามข้อก็เนี่ยตามนี้โอเคปึ๊บออกมานะก็แปะเลยข้ออย่างนี้นี่ นะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณปวดแบบคอบ่าไหล่แบบไหนล่ะนี่เลย แบบใหญ่นี่ออกมาแล้วข้างในก็จะเป็นแบบนี้ให้ดูปึ๊บปึ๊บ อ่ะ นี่แบบใหญ่ขึ้นมาแบบนี้แบบนี้ ก็คอคอนี่บ่านี่ หรือถ้าเกิดว่าคุณปวดหลังหลังบนหลังล่างอันนี้เลยใหม่เลย นี่โคตรใหญ่ เห็นไหมอันนี้ใหญ่เบิ้มเลยข้างในก็จะเป็น แบบนี้ นี่ เห็นไหมล่ะเป็นแบบสามขนาดเห็นไหมนี่ นี่นะ นีโอบันนะพลาสเตอร์ยาบรรเทาปวดนะครับหาซื้อได้ง่ายนิดเดียวเองนะครับไปหาซื้อได้เลยที่ร้านยาเอ็กซ์ต้านะครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับก็อยากให้ลองใช้จริงๆผมใช้แล้วยืนยันว่าดีจริงๆนะลองใช้ดูนะครับนีโอบัน ทุกรอยปวดมีเรื่องราว